ครับ สวัสดีอาจารย์ทุกๆ ท่านนะครับ ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงนกเขาใหญ่เนาะ ต่อนกเขาใหญ่ทุกๆ ท่านนะครับผม วันนี้ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชมนกที่ผมคัดไว้นะครับ ที่คัดไว้ที่ได้ยินเสียงแล้วเนาะ เริ่มได้ยินเสียงกันแล้วนะครับ นกที่ผมคัดขึ้นกรงไว้นะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ นิ่งๆ เลยนะครับ สนับปีกแตกมดง่ามนะครับ ตัวนี้ครับ แตกสองข้างเลยนะครับ นี่นะครับ สนับปีกของเขานะครับ เป็นนกเสียงกลางนะครับ ตัวนี้ครับ ได้ยินเสียงแล้วนะครับ ตัวตนก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวแรกนะครับ เป็นเชลยของเจ้าเอเชียนะครับ ตัวนี้ครับ เชลยตัวที่ 2 ของเขานะครับ ตัวนี้ครับ นี่ครับ สนับปีกแตกมดง่ามนะครับ อายุกรงก็เดือนกว่าๆ แล้วนะครับ ตัวนี้ครับ นิ่งๆ เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาอาจารย์ทุกท่านไปชมตัวต่อไปครับ นี่นะครับ อยู่กรงรวมอีก 2 ตัวนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่หันหลังมานี่ครับ เป็นนกชำแล้วนะครับ ผมก็เลยเอามาใส่กรงรวมไว้นะครับ เป็นนกเสียงเล็กนะครับ ตัวนี้ครับ คาดว่าเป็นนกคูอ่างนะครับ คารมจัดจ้านนะครับ ตัวนี้ครับ อายุก็ประมาณ 2 เดือนกว่าเกือบ 3 เดือนนะครับ ตัวนี้ครับ ถอนหาง หางเริ่มขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ตัวข้างล่างนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวที่ขึ้นมา ตัวนี้เป็นแบ่งมาใหม่นะครับ ตัวนี้ครับ สนับปีกแตกมดง่ามนะครับ เป็นลูกนกนะครับ ตัวนี้ครับ ผมต่อไม่ค่อยไล่นะครับ ผมก็เลยไปขอแบ่งเขามา <laughs> ไปแบ่งอาจารย์ท่านหนึ่งเนาะ นี่นะครับ อยู่ใกล้ๆ กันนี่นะครับ แกต่อได้ที่แถวนกป่าคูอ่างนะครับ ที่ผมไปตามบ่อยๆ นะครับ แกต่อได้เป็นลูกนกนะครับ นี่นะครับ ผมก็เลยขอแบ่งมาเลยครับ สนับปีกแตกมดง่ามนะครับ ตัวนี้ครับ แตกมดง่ามสองข้างนะครับ ลายสวยนะครับ ตัวใหญ่นะครับ เป็นลูกนกตัวผู้แน่นอนครับ เขามาเห็นบอก แกบอกว่าคูอยู่นะครับ คูเสียงไม่ออกนะครับ คูใส่นกต่ออยู่นะครับ นี่นะครับ โดดขึ้นโดดลง เพิ่งแบ่งมาเมื่อวานนะครับ ตัวนี้ครับ เนาะ ก็มาใส่กรงรวมมันไว้นะครับ เพราะว่าไม่มีกรงใส่แล้วนะครับ ก็แล้วค่อยๆ คัดขึ้นไปเนาะ คัดทีละตัวขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตัวไหนที่ไม่ผ่านผมก็ปล่อยนะครับ ตัวไหนที่ผ่านก็เลี้ยงไว้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาอาจารย์ทุกท่านไปชมคนตัวต่อไปนะครับ ที่คัดขึ้นกรงแล้ว ในขันแล้วนะครับ ส่วนมากจะได้ยินเสียงหมดแล้วนะครับ ไปครับ ไปรับชมกันเลยครับ นี่นะครับ บรรยากาศที่สาย 2 นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ช่วงเช้าฝนตกนะครับ ยังมีรอยน้ำอยู่นะครับ ตามพื้นนะครับ สายออกมาหน่อยก็มีแสงแดดแล้วนะครับ ก็จะได้เอานกออกอาบแดดนะครับ นี่นะครับ แสงแดดอ่อนๆนะครับ บรรยากาศที่สาย 2 ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านไปชมนกที่ผมคัดไว้เนาะ ที่ได้ยินเสียงแล้วนะครับ เริ่มได้ยินเสียงกันหมดแล้วนะครับ จะมีเสียงไหนจะเป็นตัวไหนเดี๋ยวไปลองชมกันดูครับ นี่นะครับ เริ่มจากตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็แบ่งมานะครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นนกหนึ่งกุกนะครับ แต่ตัวนี้เป็นนกสองกุกนะครับ แต่ว่าจะเต็มหรือไม่เต็มก็มาลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะครับ นกอายุกรงก็ 6 เดือน 7 เดือนแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ แต่อยู่กับแก แกบอกว่าเป็นนกหนึ่งกุกนะครับ เสียงกลางปีนใหญ่นะครับ มาอยู่กับผมได้ยินแต่สองกุกนะครับ เริ่มขันแล้วนะครับ ตัวนี้ครับ ส่วนมากเขาก็จะเรียกนะครับ ตัวนี้ นี่นะครับ ตัวตนของเขานะครับ เรียกเร็วๆนะครับ ตัวนี้ครับ เป็นนกเสียงกลางปีนใหญ่เลยนะครับ ที่ได้ยินขันเสียงขันนะครับ เป็นนกหนึ่งกุกนะ เป็นนกสองกุกนะครับ ขันมาสองสามชุดนะครับ สองกุกยาวๆเลยครับ <laughs> แบ่ง แกบอกว่าเป็นนกหนึ่งกุกนะครับ แต่อาจจะเป็นสองกุกห้อยนะครับ นี่นะครับ สลับปีกของเขานะครับ แน่นๆหนาๆนะครับ เป็นลูกนกนะครับ ตัวนี้ครับ แกไล่มาตั้งแต่เป็นลูกนกนะครับ ก็เริ่มนิ่งแล้วนะครับ มาอยู่กับผมครับ อาทิตย์กว่าเกือบ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวตนของเขาก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ผมก็จะเอาเขาออกไปอาบแดดยืดเส้นยืดสายนะครับ เดี๋ยวไปชมตัวต่อไปนะครับ มาชมเจ้าเนิบนะครับ นี่นะครับ เจ้าเนิบนะครับ หางเริ่มหักแล้วนะครับ เข้าเพนียดบ่อยแล้วนะครับ <laughs> เจ้าเนิบนะครับ ออกผึกหนักเลยนะครับ ช่วงนี้ครับ เข้าเพนียดบ่อยแล้วนะครับ อาทิตย์ละสองครั้งสามครั้งนะบางทีครับ สามครั้งสี่ครั้งก็มีนะครับ บางทีครับ ก็นกผึกนะครับ ต้องผึกบ่อยๆนะครับ ถ้าจะให้เก่งนะครับ แต่เข้าเพนียดง่ายแล้วนะครับ เปิดประตูไม้แหย่นิดเดียวก็เดินเข้าอย่างสวยงามนะครับ ตัวนี้ครับ เดินเข้าแบบสง่าผ่าเผยเลยนะครับ ไม่ดิ้นปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ นี่นะครับ ตัวตนของเขานะครับ เป็นนกเสียงเล็กนะครับ คารมก็มีบางๆนะครับ นานๆจะมีขัดทีนะครับ หนุนทีเนาะ เจ้าเนิบนะครับ ตัวตนของเขาก็สวยงามครับ ตัวใหญ่ลายสวยนะครับ ตัวนี้ครับ ผมลงคลิปบ่อยอยู่นะครับสำหรับเจ้าเนิบนะครับ โอเคครับ ผมก็จะเอาเขาออกไปอาบแดดนะครับยืดเส้นยืดสายนะครับ วันนี้ไม่ได้ออกต่อนกนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าที่ตื่นมานะครับ ฝนตกนะครับที่สาย2ครับเพิ่งสายออกมาก็เริ่มมีแดดแล้วนะครับ โอเคครับจะเอา เจ้าเนิบออกไปอาบแดดก่อนนะครับยืดเส้นยืดสายนะครับไปครับ ก็หลังจากที่ชมเจ้าเนิบเสร็จแล้วนะครับ ก็จะพาอาจารย์ทุกท่านมาชม ไฮไลท์ของวันนี้เลยนะครับ ตัวนี้เกินคาดนะครับ เป็นเสียงใหญ่นะครับตัวนี้ครับ <laughs> เป็นนกหนึ่งกุกนะครับ ขันแล้วนะครับ ขันผมได้ยินเสียงขันมาหลายวันแล้วนะครับ 3-4 วันติดกันแล้วนะครับ ผมก็มาแอบดูนะครับตอนแรกผมคิดว่า นกที่ผมได้มาจากตลาดนะ ที่ไล่อยู่ต้นมะพร้าวนะครับ ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวขันนะครับ อู้เสียงกลางปีนใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ครับ ขันโยนหนึ่งกุกนะครับ ขันเพราะมากนะครับ ตามที่ได้เสียงยังไม่เต็มนะครับ ยัง โอ้แบบได้ยินไกลนะ <laughs> ตัวนี้ถือว่าเกินคาดนะครับ ตอนแรกคิดว่าเป็นนกเสียงเล็กนะครับ ดูจมูกเนาะ พอเขาเปิดออกมาแล้วเปิดเสียงออกมาแล้วโอ้โห เสียงใสได้เลยนะครับ ตัวนี้ครับ เสียงกลางปีนใหญ่เลยนะครับ ถ้าเต็มเนี่ยผมว่าน่าจะเสียงใหญ่นะครับ นี่นะครับ ตัวตนของเขา เสียงขันยูนไพเราะมากครับตัวนี้ครับ มีกระโหลกลิ้นด้วยนะครับตัวนี้ครับ นี่นะครับ ตัวตนของเขาตัวใหญ่ลายสวยนะครับ ตัวนี้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปชม ขุนพลตัวต่อไปนะครับ ไปครับ ตัวนี้ก็ถือว่าขันแล้วเนาะคัดขึ้นมาคัดกรงคัดขึ้นกรงแล้วก็ได้ยินเสียงแล้วนะครับ เขาถือว่าผ่านแล้วนะครับ ไปครับ เดี๋ยวเอาเขาออกอาบแดดก่อนนะครับ เดี๋ยวจะพาอาจารย์ทุกท่านไปชมตัวต่อไปครับผมไปครับ มาชม ขุนพลตัวต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับที่ผมได้อยู่ต้นมะพร้าวนะครับ ที่ผมต่อไล่เองเนาะ เป็นเฉลยตัวที่4ของเจ้าเอเชียนะครับ ตัวนี้ครับ นี่นะครับ ตอนแรก ผมคิดว่าตัวนี้นะครับที่ขันเนาะเพราะว่าตัวนี้ก็เสียงกลางปีนใหญ่เหมือนกันนะครับ แต่ผมแอบดู ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ยังไม่ขันไม่ได้ยินเสียงนะครับ ตัวนี้ครับ แต่จะเป็นตัวนู้นนะครับ ตัวที่ผมเอาไปเมื่อกี้นะครับ ขันยูนหนึ่งกุกเสียงกลางปีนใหญ่เลยนะครับ ตัวนี้ก็คาดว่าเป็นดิวนะดิวหน้า 4-5 คำนี่นะครับ แต่ตัวนี้ยังไม่ได้ยินเสียงนะครับ แต่โอ้โหดูทรงแล้วสวยครับตัวนี้ครับ สนับปีกแน่นๆหนาๆทีๆนะครับ ตัวใหญ่นะครับตัวนี้ครับ ตัวใหญ่ลายสวยแข้งขาใหญ่ครับ อย่างดอเลยนะครับตัวนี้ครับ นกเริ่มแบบนิ่งแล้วนะครับ ยังไม่ถึงเดือนนะครับ นกชำชุดนี้นะครับ มีเจ้าเนิบนะครับ เป็นนกผึกแล้วนะครับ แล้วก็มีนกที่สองกุกนะครับ ที่ผมแบ่งมานะครับ ก็อายุเยอะแล้วครับค่อนข้างเยอะ 6 เดือน 7 เดือนนะครับ แต่ชุดนี้ครับยังไม่ถึงเดือนเนาะ ก็จะมีแต่ตัวแรกนะครับ ที่ผมถ่ายตอนแรกนะครับ ถึงเดือนแล้วนะครับอันเดือนกว่าเนาะเสเลยตัวที่ 2 ของเจ้าเอเชียนะครับ โอเคครับก็ผมก็จะเอาเขาออกไปอาบแดดนะครับ เพราะว่ามีแสงแดดออกแล้วนะครับ ช่วงสายๆออกมานะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ออกฝึกนกต่อนกนะครับ ก็พาอาจารย์ทุกท่านมาชมนกที่คัดขึ้นกรงไว้นะ นกที่คิดว่าผ่านเนาะโอเคครับ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับฝากติดตามช่องวุฒิเขาใหญ่สาย 2 ด้วยนะครับ สุดท้ายก็จะกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม